สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีเนต้าจ้า สุขสันต์วันครบรอบ 7 เดือนครับ แมว อันนี้ของเล่น เล่นคราวเดียวกะเบื่อ เพิ่นก็ได้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าด้วยจ้ะ 7 โมงกว่าแล้ว ตื่นมาก็กินนมแล้วก็เล่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ครับ คุณเนต้าครับ คุณไม่คิดจะคุยอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยเหรอครับ คุณผู้ชมคิดฮอดนะครับ คุยอะไรคุณผู้ชมหน่อยครับ เร็ว ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับ ฝากขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe เนต้านะจ๊ะ วันนี้เนต้าจะกินข้าวเยอะๆ ใช่ไหมครับ โตไวๆ นะครับ เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่นะครับ เป็นเด็กดีของทุกคนเลยนะครับ กำลังพลิกไปพลิกมาอยู่สิล่ะพี่น้อง เอาแขนคือเป็นจั่งซั้นล่ะลูก ฮะ ยังไงครับ อ้าว อาเทงทะเทงเทง อาเทงทะเทงเทง โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจ้า สวัสดีครับ